ผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
น่ารัก
มีคนเขาอยากคุยกับพี่แต่เขาไม่กล้า
เขาคนไหนจ๊ะ
คนนู้น
จะทิ้งก็เสียดายเปล่า
อืมแจ๋วอือ
นี่ยายแมวฉอยให้มันเร็วๆหน่อยสิ
โอ้ยใจเย็นๆสิยะ
โอ๊ยกินเกินหน้าเกินตานักนะ โอ๊ยอะไรวะ
ฝรั่งเว้ยไอ้มา
มึงคุยหัวกูทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอานะเขามีมีดกับฝรั่งด้วยไม่เอา
เออจะไว้ยายแมวกูเอาคืนแน่
เราอะกำลังตั้งใจ จริงใจ แล้วก็จริงจังด้วยตอนนี้
อะไรวะ โอ้ยซื้อมาทำไมไม่รีบกินดูซิละลายหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินเองเราไปละ
อะไรวะ
ได้ข่าวว่าเธอเป็นแฟนกับกรอนไม่ใช่เหรอ
แค่เพื่อนกันนะจ้า
จริงเหรอ
อ่ะพี่มีสาวตัวนู้นน่ะเขาฝากมาให้ ขอบใจนะแลกเกอร์เธอน่ารักจัง งั้นแลกเกอร์ขออะไรหน่อยได้ปะอะไรหรอ ขอหอมแก้มเพลงหน่อยได้มาบ้าน่ะนี่ อืม ฮะฮะ